พี่พีขาสำหรับพีพีนะคะโซนใต้ฉีเป็นมือไม้กำลังฮัดคุ้นวัวคุ้นอยู่เมื่อน้องบิวนะคะ ในน้องบิวอะค่ะจะมีโครงการเลี้ยงโคเสือขึ้นก็คือจังหวัดสตูลสงขลาพัทลุงตรังนครกระบี่สุราษฎร์นะคะเสืออาหารจากทางฟาร์มเสือวัวจากทางฟาร์มน้องบิวเสือกรับหมดทุกตัวนะคะ ในราคาท้องตลาดไม่มีการกดราคาทั้งสิ้น ค่าใช้จ่ายไม่มีนะคะนอกเหนือจากเขตสุราษฎร์กระบี่พังงาจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ เจียมสตูลสงขลาพัทลุงตรังนครนะคะน้องบิวไปจับให้ฟรีตัวเดียวกับไปจับให้ถึงกับสูตรอาหารน้องบิวอะค่ะสำหรับใครที่ว่ายังไม่เคยลอง ติดตามน้องบิวมานานเลยจากทางเพจทางทาง YouTube หรือทางเพจฟาร์มน้องบิวแนะนำเลยนะคะสูตรนี้มันดีจริงๆ ถ้าพีพีเคยเข้ามาที่ฟาร์มน้องบิวแล้วค่ะพีพีจะเห็นได้เลยว่าน้องบิวใช้อาหารสูตรนี้มาตลอดไม่เคยเปลี่ยนแต่ก็จะปรับพัฒนาให้ดีขึ้นอยู่ตลอด ถ้าเป็นตัวกากแป้งข้าวโพดนะคะหน้าฟาร์มจะตกที่โลเซบาทนะคะถ้าเป็นอาหารนะคะจะ กระสอบละ สามสิบแปดโลเซ่ลอยนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนมันจะสอบสี่สิบโลเดี๋ยวนี้เหลือสามสิบแปดเนื่องด้วยวัตถุดิบต่างๆมันแพงน้องบิวไม่ได้ขึ้นราคาอาหารแต่ลดลดปริมาณลง คือการลดปริมาณตัวเนี้ยค่ะ คือไม่ได้ใส่ตัวที่แบบ พวก กาก กากอะไรเขาเรียกว่า กากปาล์มต่างๆ ที่สามารถโลไม่กี่สตางค์สามารถใส่ขอบเจ็ดสิบโลได้แต่น้องบิวไม่ได้ทำแบบนั้นนะเพราะบิวถือว่าอาหารที่น้องบิวใช่อะค่ะใช่มาเพื่อคุณวัวโดยเฉพาะดังนั้นปริมาณอาจจะไม่ใช่ส่วนสำคัญที่สุด คุณภาพที่ใช้ในอัตราแหล่งเนื้อ วัวคุ้นระยะสั้นถึงเต็มได้ถึงกับทรงเคียงแล้วเคียงรู้สึกว่าเนื้อวัวของเราอะค่ะสวยได้คุณภาพบิวบิวจะพาไปดูนะคะอาหารมันพึ่งโลน้องบิวจะพาไปดูสูตรอาหารที่ สูตรนี้พีพีขาพีพีใช้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นอาหารที่พึ่งข้าว อันนี้เป็นฟาร์มของน้องบิวนะคะ ที่มีการคุ้นวัวทางแม่พันธุ์ อันนี้แม่พันธุ์นะคะ ที่พึ่งข้าวมาก็จะกินอาหารเป็น มีทั้งวัวคุ้นไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะซึ่งนี่จะเป็นที่เก็บอาหาร ซึ่ง น้องบิวจะบอกเลยว่า นี่น้องบิวใช้สองตัวนี้เท่านั้นเลย พีพีน้องบิวใช้แค่สองตัวเท่านั้นนะคะไม่วันเฉยๆมีพีพีจ๋าพีพี นครสุราษฎร์กระบี่ละนอง ชุมพร ประจวบพีพีอยากได้สูตรอาหารเนี่ยค่ะ ถ้าน้องบิวรวมส่งแล้วค่ะ ตกโลที่เจ็ดบาทสองเองนะคะ เจ็ดบาทสองรวมส่งทุกอย่างทั้งแต่ว่าอาหารกับ กากแป้งข้าวโพดถึงน้องบิวเนี่ยค่ะ จะส่งนะคะขั้นต่ำหนึ่งตันกากแป้งข้าวโพดนะคะขั้นต่ำหนึ่งตัน นี่ เดี๋ยวน้องบิวจะส้มให้ดูนะคะสำหรับการเลี้ยงวัวคุ้นสูตรนี้น้องบิวส้มให้ดูตลอดพอน้องบิวโลว่าสูตรที่ดีผสมขี้ขังก็ยังเหมือนเดิมและก็ดีเหมือนเดิมนะคะน้องบิวจะใช้อัตราแบบนี้เลยค่ะถ้าว่าเลี้ยงวัวคุ้นใช้กากแป้งข้าวโพด น้องบิวให้เลขอีกครั้งสำหรับกากแป้งข้าวโพดของทางฟาร์มนะคะ ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน พี่ๆคนไหนเคยลองของสุราษฎร์มา เคยลองของเจ้าอื่นๆ ที่เคยได้ลองมาแล้ว ปรากฏว่าหนึ่งวัวกินไปเดี๋ยวขี้มิ้นสอง เขาเรียกว่า วัวอ้วนไม่ดีน้องบิวแนะนำสูตรตัวนี้เลยพอบิวใช้อีกมาตลอดถึงพัฒนาให้ดีขึ้นโดยการแบบเก็บให้ดีขึ้นทำรอบเร็วให้อาหารมันสดไหมตลอดส่งลูกค้าแบบคล่องไหมคล่องไหมไม่มีการตกค้างไม่มีการซ้ำซ้อนเอาของเก่ามาขายแน่นอนซึ่งนี่เป็นกากแป้งแบบนี้นะคะของจริงจะออกสีน้ำตาล นี่เนี่ยบิวให้ดู นี่นะคะเป็นกากแป้งเมื่อผสมกับตัวอาหารคนนะคะเขาก็จะเป็นหัวอาหารทันทีเลยดีว่าการกินขี้เค้กมากพี่พี่จ๋าคนไหนที่กำลังเลี้ยงวัวขุนด้วยขี้เค้กนะคะตรงนี้น้องบิวไม่แน่ใจว่าพี่ใช่พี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 ่ส่งขายที่ไหนแต่ถ้าเหมือนน้องบิวที่ส่งขายเคียงใหญ่ๆเลือกผัวขาที่จำนวนมาค่ะขี้เค้กเนี่ยใช่ตัวเนี้ยทุกถึงจะไม่ได้ทุกถาวขี้เค้กแต่ว่าโลคำคำคำมาโลเซบานเนี่ย มันอยู่รอดแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะอันนี้ กากแป้งข้าวโพดนะคะ หนึ่ง นี่ค่ะกากแป้งข้าวโพดสองนะคะกับอาหารคอนทีค่ะ นี่อันนี้เป็นอาหารคอนของน้องบิวนะคะเป็นสูตรของทางฟาร์มโดยเฉพาะนะคะซึ่งพี่ๆดูเลยในกล่องมันจะสีเข้มนะคะข้างนอกจะสีเหลืองๆก็จะมีแบบนี้ค่ะ คือลักษณะก็จะเหมือนอาหารทั่วไปที่พี่เห็นที่เป็นแบบผงอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของคุกกระพงกับไข่ๆกันค่ะจะเป็นของเพชรบุรีกับไข่ๆกันค่ะพอเราหลุดจากอาหารเลยเนี่ยแต่ตรงนี้ค่ะเป็นของที่น้องบิวปรับปรับมาเรื่อยๆจนน้องบิวรู้สึกว่าสูตรนี้น้องบิวโอเคสูตรนี้น้องบิวใช้ถึงว่าอัตราแรงเนื้อดีสูตรนี้น้องบิวใช้ถึงเนื้อที่ได้อะค่ะเช่นเวลาเขาเฉือดเนื้อจาก ชั่งน้ำหนักเนื้อหนึ่งก้อนหนึ่งกิโลพอว่าตั้งไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนื้อค่ะยังอยู่เท่าเดิมไม่มีน้ำในเนื้อแปลว่าสูตรนี้มันดีตรงที่ว่าน้ำจะไม่เหลืออยู่ในเนื้อทำให้เนื้อเนี่ยเขาเด้งดึงเด้งดึงจึงกะเวลาเฉือดท้ายเคี้ยงก็รู้สึกว่าชอบเพราะว่ามันได้กำไรจากเตือนตัวเนื้อเต็มๆพี่ๆดูเลยนี่นะคะน้องบิวใช้สูตรนี้นะ นี่น้องบิวใส่ไปเลยค่ะวิธีง่ายๆของน้องบิวสำหรับใครเลี้ยงวัวหนึ่งตัวนะคะทำแบบน้องบิวถ้าว่าเลี้ยงวัวเกินสิบตัวน้องบิวแนะนำใช้เครื่องมันจะแบบตีตีกันละเอียดมันจะเข้ากันไงวะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่ทำงานอยู่ค่ะ นะคะนี่ เนี่ยค่ะเสร็จแล้ว เนี่ย ถึงเราซาวแบบนี้เลยค่ะเอาน้องบิวให้ดู ชัดๆซาวกันแบบนี้เลยให้ดูชัดๆกันเลยเพื่อว่าพีๆบางคนที่เป็นมือไม้อะค่ะอยากลองสูตรอาหารแต่ไม่รู้หาที่ไหนของน้องบิวส่งส่งทั่วประเทศนะคะน้องบิวย้ำเลยส่งทั่วประเทศขั้นต่ำหนึ่งตันนะคะ แพงสุดตกโลแค่เจ็ดบาทสองเท่านั้นเอง นี่ นี่นะคะจะได้นี่ค่ะเซตภายในหนึ่งนาทีอะ สูตรอาหารที่ให้วัวขุนที่ไม่ได้ยุ่งยากซึ่งกับอัตราในเนื้อดี เซตภายในหนึ่งนาทีผสมกันเรียบร้อยแล้วค่ะให้วัวกินได้แต่ ถ้าเราให้แม่พันธุ์เราเพิ่มกากแป้งข้าวโพดไปนะคะสัก
เหยียดไม่เอาใจมึงมาตาย
นี่ค่ะ จากหนึ่งต่อห้านะคะกากแป้งข้าวโพด
ว่าจะมองเฉยๆไม่หรอก ไป นั่นนะนะ
แมงวัน
ไปนั่นนะ ว่าจะมองตัวเดี๋ยว หลักแต่เล็บหลักตกตกตุกลามา
นี่ค่ะ
ตุกลา
แค่นี้เอง โทรสอบถามคุณบิวได้ <coughs> โทรสอบถามน้องบิวได้เดี๋ยวเบอร์ศูนย์เก้าห้าสี่สองเก้าสี่ศูนย์เก้าหนึ่งนะคะ นี่เลย